ออเดอร์นี้นะฮะก็ NAS อยู่ NAS 100นะครับ เป็นออเดอร์ที่ buy นะครับ ก็เหตุผลก็คือว่าตอนแรกเลย 4 ชั่วโมงนะครับ ลงมาแตะโซน demand zone นะครับ แตะโซน demand zone ผมก็รอให้ 30 นาทีเป็นแท่ง engulfing นะครับทำไมถึงจุดนี้นะครับ จุดนี้เนี่ยมันเป็นจุด QM ใน 30 นาทีนะครับ เห็นไหม แล้วผมก็รอจังหวะกลับตัว กลับตัวปุ๊บ buy เราดูใน M5 เห็นไหม M5 เป็น divergence นะฮะ แล้วมันพุ่งขึ้นมา buy ทันทีเลยนะครับ stop loss ข้างล่าง ทีนี้มันจะไปไหนนะครับ ไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ อีกใกล้ๆแล้วนะครับ ถึงแน่นอนนะครับ คู่นี้นะครับ บินยาวเลยนะครับสำหรับ NAS 100นะครับ เวลาไปก็ไปแรงนะครับ น่าเล่นอยู่นะครับสำหรับดัชนีเพราะว่ามันไม่ค่อยจะยึกยักเท่าไหร่นะครับ เล่นง่ายนะครับ ผมมองว่าลองเล่นดูนะครับ